โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นคลิปที่2นะครับ วันนี้จะมาในเรื่องของ การแหกแพ็คแบบเนียนๆ อุปกรณ์ก็ตามที่เห็นนะครับ อันนี้คือ น้ำยาล้างเล็บหรืออะซิโตนนะครับ แล้วก็มี cotton bud แล้วก็รถที่เราจะอยากจะแหกแพ็คนะครับ คราวนี้มาเริ่มกันเลยครับ ก็คือผมจะเอาน้ำยาเนี่ย เทใส่ในนี้ก่อน โอเคครับ คราวนี้นำรถเรามาครับ โอเค ใช้ cotton bud ตัวนี้นะครับ จุ่มลงไป แล้วก็ทาด้านหลังอย่างนี้ ครับ ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อย ทำไปเรื่อยๆครับ จะนานหน่อย คือจริงๆจะต้องทำนานมากประมาณ10 นาทีถึงมันจะหลุดนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆ โอเค ผมจะลองเปิดให้มันสักได้สักด้านล่างก่อน โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะพักไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปทำให้เสร็จแล้วมาอัดต่อนะครับ โอเค อันนี้ประมาณ2 นาทีนะครับ ที่ผมไป ถูๆเอา ก็ตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่ามันเริ่มจะหลุดง่ายขึ้น นะ เนี่ยครับ มันจะไม่ติด เห็นไหมครับ สีมันจะไม่ มันจะ ลอกได้แบบนี้ เนี่ยครับ จะลองลอกดู นี่ครับ หรือใครใจร้อนก็แช่แบบนี้เลยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า แพ็คเดิมอาจ จะไม่คมเหมือนเดิม เพราะว่า มันจะลุ่ยนะครับ แต่มันจะหลุดง่ายมาก นะครับนะดูตรงนี้นะครับ โอเคนะผมแกะให้ดู เนี่ย หลุดแล้วครับ หลุด เริ่มหลุดแล้ว โอเค หลุดแล้ว ตอนนี้หลุดแล้ว กระดาษจะเปื่อยไปเลย เดี๋ยวผมแช่อย่างนี้เลย โอเค มาดูนะครับ ดูนะครับ โอเค แพ็คก็ยังดูแบบ ไม่เยินมาก กาวไม่หลุด กาวยังอยู่ นะครับ อันนี้ก็ได้รถออกมา โอเคแพ็คก็ยังคง เป็นแพ็คเหมือนเดิมไม่หลุดลุ่ยแบบเหมือนที่เด็ก เราแหกเล่นอะไรอย่างนี้นะครับก็เผื่อใครอยากจะเก็บแพ็คไว้ เอาไปใส่คันอื่นหรือว่า จะโมแพ็คอย่างเงี้ยครับก็ทำอย่างนี้ได้ ก็คือแนะนำถ้าหาก ไม่ต้องการตัวการ์ดจะต้องการแค่กล่อง กันกระแทกอันเนี้ย ก็คือเอาอะซิโตนนะครับเทลงไปในจานที่มันใหญ่ๆหน่อยหรือถาดเนี้ยแล้วก็เอาเนี้ยลงไปแช่เลย แล้วเราก็ดึงออกมันจะดึงออกง่ายครับ แต่ต้องใช้อะซิโตนเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ก็ดูแบบเนี้ยก็ตรงนี้ก็จะใสเห็นไหมครับ ไม่ติดกับตัวกระดาษข้างหลังอาจจะมีติดหน่อยตรงนี้ก็คือวันนี้รีบอัดนะครับ รีบมาอัดให้ดูก็เลยอาจจะติดตรงนี้หน่อยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับก็ สำหรับสติกเกอร์ดีคอยในคลิปที่แล้วนะครับที่พูดไปก็ มีคนมาเข้ามาสั่งเพิ่มเติมอยู่ก็ขอรับออเดอร์เป็น หลังสงกรานต์แล้วกันนะครับเพราะว่ากำลังสั่งกระดาษอยู่ แล้วก็นำเข้ากระดาษรอนิดนึงครับของ ค่อนข้างจะสั่งยากหน่อยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ